ละครซีรีส์แห่งปี ได้แก่ สงครามสมรสค่ะ
มากันทั้งทีมทั้งผู้กำกับและนักแสดงเลยนะคะ ขอเรียนเชิญสงครามสมรสค่ะ
เชิญทุกท่านได้เลยนะคะ
นี่คือ อีกหนึ่งเรื่องที่ นี่คือ อีกหนึ่งเรื่องที่เข้มข้นมากแถมมีเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับสงครามสมรส
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องไปปายและน้องน้ำด้วยนะคะ ฝากซีรีส์ของน้องๆด้วยนะคะ Be Friend เจตนาไม่ลืมทาง เอ็ม คอร์ท ช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบแห่งนี้นะคะ แต่สำหรับตอนนี้ค่ะรางวัลละครซีรีส์
ซีรีส์แห่งปี
แห่งปีค่ะ เป็นของสงครามสมรสค่ะ มากันครบทีมเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ งดงามมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะคะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเรียนเชิญนะคะ สวัสดีค่ะพี่
เชิญพี่ๆกล่าวความรู้สึกตรงกลางเวทีได้เลยนะคะ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ พี่สารบอกเธอแหละ สงสัยจะเป็นพี่แหละ <laughs> พี่สารน่าจะเป็น ท่านแรก ที่กล่าวค่ะ
ขอบคุณ Nine Entertain สำหรับรางวัลละครและซีรีส์ยอดเยี่ยม
แห่งปี
แห่งปีนะครับ <laughs> ก็ รางวัลนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและนักแสดงเรื่องสงครามสมรสที่ที่ที่ร่วมร่วมทำงานด้วยกันมานะครับ แล้วก็ ดี ดีใจบอกไม่ถูกเหมือนกันที่ เป็นครั้งแรกที่ได้รางวัลจากเวทีนี้นะครับในใน สงครามสมรสเป็นเรื่องที่ บอกว่า ให้ทุกคน ที่อาจจะ ไม่สมหวังหรือผิดหวังในชีวิตคู่ได้กลับขึ้นมา มีความหวังต่อสู้ มีพลังเดินไปข้างหน้าให้ได้อีกครั้ง สงครามสมรสเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเหล่านี้ให้ทำให้ได้แบบที่บัวบงกชทำขอบคุณมากครับ
พี่ๆนักแสดงอยากกล่าวอะไรสักหน่อยไหมคะ
น่าจะทุกคนอยากจะอยากฟังเสียงของทุกๆท่านนะคะสักหน่อยสักหน่อยค่ะ นิดนึง
เอ่อ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาเลยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ รางวัลนี้เป็นของพี่ๆทีมงานทุกๆคน แล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกๆคนที่พยายามกันมาอย่างเต็มที่กับเรื่องนี้ครับ ก็อยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ พี่ๆนะคะ
คุณชาคริตคุณแอฟแล้วก็น้องเป้ยสักหน่อยนะคะ
เอาแล้วนะ โอเค อ่าก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการนะครับ ขอบคุณ Nine Entertain Awards นะครับ แล้วก็ขอบคุณช่องวันนะฮะ ขอบคุณคุณบอยถกลเกียรติ ขอบคุณพี่ป้อนนิพนธ์ขอบคุณพี่สารผู้กำกับทีมเขียนบท ทีมนักแสดงทีมงานทุกฝ่ายนะครับ ก็จริงๆตอนที่เริ่มทำซีรีส์เรื่องนี้ก็เคยคุยกันนะครับ ผมว่าเรากำลังไปแตะเรื่องของสถาบันครอบครัวที่มีความแตกร้าวกับความหวังใหม่ ถ้าเราสู้ต่อ รวมถึงเรื่องของกฎหมายที่มาเกี่ยวข้อง ซึ่งตอนที่ทำกันตอนนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนดูจะดูหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายพอได้ทำกันอย่างเต็มที่แล้วออกมาปุ๊บก็กลายเป็นสิ่งที่ได้ไปทัชกับหลาย ๆ ครอบครัวนะฮะที่กำลังประสบประเด็นปัญหาเหมือนกับที่บัวบงกชกำลังเจออยู่ แล้วก็นะฮะเป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้ชมหลาย ๆ คนก็จริง ๆ แล้วเนี่ยพลังอันสำคัญก็คือคงไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับอ่ะ
ค่ะ พี่แอฟพี่เป้ยกล่าวอะไรสักหน่อยไหมคะ
ค่ะ สักนิดนึงค่ะ
สำหรับแอฟนะคะในฐานะที่รับบทบัวบงกชนะคะ ก็ขอขอบคุณคนดูทุกๆคนนะคะ แล้วก็รู้สึกมากกว่าเรตติ้งและรางวัลที่ได้รับคือทุกครั้งเมื่อออกไปเจอผู้คนแล้วทุกคน feedback กลับมาว่า ดูแล้วบัวบงกชทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความเข้าใจมีความหวังในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าตอนนี้เราจะเจอกับอะไร เราจะเจอกับปัญหาชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวสุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ รางวัลนี้ก็แด่สถาบันครอบครัวทุกๆครอบครัวเลยค่ะ
ก็ทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับเป้ยก็คงมีแค่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
อุ้ย